เอาละก็กราบสวัสดีชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Touka CH ครับผมแล้วก็ วันนี้เรากลับกันมากันต่อนะผมใน map The Battle Brick นะครับนะถึงแม้กระแสมันจะไม่ค่อยดีก็เถอะนะแต่กูก็จะเล่นนะครับนะมันมีคนเล่นน้อยไง โอเค <coughs> มาดูความคืบหน้ากันเลยนะครับนะ <coughs> ก็คือความคืบหน้าตอนนี้เนี่ยผมได้แอบไปฟาร์มย้อนหลังมาครับผมแล้วก็ได้เจ้าตัว นี้มานะครับนะเจ้าตัวนี้เนี่ยครับ มีชื่อว่า Bill Battler นะครับก็คือตัวเนี้ยจะ ถือโคล่านะครับผมนะมันจะโยนโคล่าแล้วก็ติดพิษนะครับโดย damage อยู่ที่สี่นะครับนะก็เลือดสี่สิบแปดนะครับความเร็วที่สองนะ cooldown สิบสี่วิซึ่งไอ cooldown นาฬิกาผมน่าน่าจะเป็นการเรียนนะครับส่วนไอตัวสี่เนี่ยน่าจะเป็น cooldown ในการโจมตีแล้วก็ ตัวนี้ผมนะโจมตีระยะสิบแปดถือว่าไกลกว่าเจ้า Slinger มากๆเลย <coughs> แล้วก็ใช้เงินที่สามร้อยครับถือว่าถูก ไม่รู้แพงหรือถูกแต่ผมคิดว่ามันน่าจะแพงนะตัวนี้ซึ่ง ผมอัพเวลสองแล้วนะครับนะซึ่งไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเว้ยนะแทบจะไม่เปลี่ยนอะคือ damage ก็ไม่เพิ่มนะ damage แค่สี่ครับแต่ว่าตัวนี้ผมจะ anti angel นะซึ่งผมเพิ่งสังเกตไว้ว่าไอ้ด้านบนเนี่ยมันจะมี <coughs> แบบว่า anti พวก angel นะครับอย่างเช่นตัวนักดาบเนี่ยจะ anti พวก red นะคือ anti พวกสีแดงนะครับนะก็ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันซึ่ง Battle Cat เนี่ยก็มีพวกศัตรูสีอื่นด้วยนะครับนะไม่ใช่นะซึ่งมันจะมีสีแดงมีเอเลี่ยนมีพวก angel พวกสีดำนะก็มีพวก demon ปีศาจอะไร blah blah นะมีพวกเหล็กอะไรประมาณนี้นะซึ่ง ผมเพิ่งมาสังเกตนะตอนอัดคลิปเสร็จนะครับนะก็ตอนนี้ซอแบทเริ่มอัพที่เวลหกแล้วนะครับนะ <coughs> เนี่ยผมนะซึ่งตัว Slinger ก็ anti angel เช่นเดียวกันนะครับนะส่วนพวกนี้ไม่ anti อะไรครับผมนะ เหมือนว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะตีสีนั้นแรงขึ้นเองโอเค เพื่อการเสียเวลาเราก็จะไปเล่นกันเลยครับผมมาผมนะด่านหกนะครับนะด่านนี้จะได้ตัวใหม่ด้วยนะเองนะโอเคเพื่อการเสียเวลาก็เริ่มเลย คือเอาตัวนะผมเล่นด่านนี้นานมากโอเค ตอนนี้ผมเล่นเป็นระดับหนึ่งแล้วเว้ย อุ้ย ด่านนี้เงินเยอะกว่าเดิมอีก ไป เรียกเจ้านุ๊กมาเหมือนเดิม <coughs> นุ๊กเวลหกแล้วครับน้อง เอาเรียกไปด้วยดีกว่า เฮ้ยมันมีตัวมีเตียมีตัวใหม่ด้วยโอ้โหตัวนี้ <coughs> ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหตัวมีตัวใหม่มาด้วยวะ ดูมันโยนดูมันโยน โอ้โหดูมันโอ้โหโยนโอ้โหนู้ผมตายเลยอ่ะโอ้โหดูมันโยนซะก่อน เชียโหดไปไหม คุณพี่โหดไปไหมคุณพี่คุณพี่โหดเกิน <coughs> คุณพี่โหดไปไหนคุณพี่คุณพี่โหดไปไหนครับโอ้โหดู ตัวใหม่ครับโยนนี่โยน <laughs> ที่จะทำอะไรได้ปะโอ้โหตายแล้วยังไม่ทันได้โชว์ความสามารถโอ้โหแตกแตกละ ดูที่มันทำอะไรได้ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนตัวเหมือนตั้งดาบมันจะกระเด็นเว้ย มันทำอะไรได้ปะ <coughs> โอ้ยบอกตัวนี้ knockback อะ ผมว่าน่าจะ knockback นะครับตัวนี้คือโยนปุ๊บเนี่ยตัวอ่า unit เราอาจจะกระเด็นไปนิดเดียวนะผมนึกว่าจะกระเด็นเยอะสิ โอ้ดีเรียบร้อยครับผมนะแตกแล้วเนี่ยผมในตัวนี้ เดี๋ยวผมอธิบายอีกที ได้ตัวใหม่ครับผมนะ Baller เหรอเฮ้ยอ๋อ Baller ตัวเมื่อกี้นี่ครับผมนะเป็นตัวตัวที่เจอในด่านครับซึ่งตัวนี้นะผมจะจะ anti ซอมบี้นะเฮ้ยมีซอมบี้อยู่กับด่านนี้ stat เริ่มต้นนะเลือดแปดสิบ damage ที่สามสิบนะครับนะ อ่า ระยะ cooldown สิบวิ speed สาม ระยะสิบสี่อุ้ย โอ้โหแต่ว่าระยะไอตัวเนี้ยระยะตรงนี้สูงกว่าเพราะตัวนี้เป็นตัวแรงนะครับผมนะโอเคใช้เงินพันห้าในการปลดล็อกแล้วครับผม มาแล้วก็ แน่นอนว่าอัปเกรดพัน พันห้า ดอนที่เจ็ด <coughs> มาชมมาเลือกกันเลย <coughs> ส่งโอ้โหแล้วเรานี่มันส่งนี่มาเยอะจังวะเฮ้ยมันส่งนี่มารัวจังวะไอ ไอ builder ส่งมารัวจัดเลย เขาส่ง builder มาครับผมส่งนูไปแล้วกันนะครับง่ายดี เฮ้ยเราเฮ้ยโอ้โหตัวใหม่อีกแล้วเฮ้ยตัวใหม่มาว่ะโอ้โหศัตรูแม่งตัวใหม่มาเร็วมากเลย แต่เรายังไม่มีตัวใหม่นะผมเรายังตัวกากอยู่เลย <coughs> มาผมเรียก ผมเรียกไอ้พวกนี้มาเลย เนี่ยเรียกมาเลยครับตอนนี้ผมเรียกมาเลย คิดว่าไหวนะครับตอนนี้น่าจะไหวครับนี่โยนแล้ว ไหนดูสิ knockback จริงเปล่าผมอยากรู้ อ่ะผมเอานี่มาด้วยเลย เอาอัปเกรดด้วยกันนะอืมไอตัวนี้ทำอะไรบ้างไอตัวถือปืนเนี่ยทำอะไรบ้างอ๋อยิงกระสุนเฮ้ยเหมือนเหมือนใน map นั้นเลยอะ ที่ผมเล่นอะไอตัวเนี้ย เฮ้ยผมเอานี่มา เฮ้ยแต่นี่ damage เลยนะตัวเนี้ยสามสิบเลยนะ damage โอ้ถือว่าแรงมากนะตัวนี้ <coughs> แม่งแรงกว่า Slinger อ่ะ เฮ้ยแต่ยิงเอ้ยตัวนี้ยิงไกลไม่ชมนะเฮ้ยตัวนี้ยิงอย่างไกลเลยอะครับ มา แต่ว่าไม่ข้างหน้ามือครับผมนะผมไปฟาร์มนอกรอบมาแล้วผมคิดว่าไหวครับยังไงก็ไหวชิวแล้วเลย ผมดูก่อนทุกคนดูไว้ก่อนครับเรียบร้อยครับผมนะ ไอ้ตัวโคล่าผมรู้สึกว่าแม่งไม่ค่อยเก่งอะแม่งกากกากชิบหายเลย โอเคผมนะเราจะมาอัพพวก unit limit นะเพราะว่า unit limit จำเป็นมาซึ่งใช้เงิน สองพัน อัพเกรดเลย โอเคก็จะ <coughs> ผมก็จะเหลือเงินอยู่พันหนึ่งนะครับแล้วก็ผมจะอัพ อ่าอะไรดีผมน่าจะอัพ cooldown unit นะครับผมนะแต่ว่าผมจะไม่เอาตอนนี้นะเพราะผมจะเก็บเงินไว้ก่อน มาทุกคนด่านที่แปดแล้ว let's go Let's go อ้าวส่ง Slinger มาอย่างนี้ก็สวยดีครับน้องชาย ผมคิดว่าเราต้องอัพฐานมากขึ้นนะเองนะผมคิดว่าประมาณนี้น่าจะไม่พอผมอยากเก่งกว่านี้เว้ย เชื่อปะผมรู้สึกว่าเล่นมามันมันเหมือนจะเริ่มเข้าใกล้ถึงความยากแล้วอุ้ยอีตัวนี้มาอีกเบละมันมาละ ผมเอา builder ไปยันก่อน เก็บหนึ่งพันละอ่ะส่ง builder ไปยันก่อนครับตอนนี้ นี่ไง builder โอ้โห แล้วนายออกไปแทงทำไมอะ builder เอาตายฮะดิครับฐานกูโดนตีแล้วเนี่ย <coughs> อ่ะผมส่ง builder ที่สองไปเลยอ่ะอย่างน้อยกำแพงก็ช่วยเราครับผมนะแล้ว builder ผมเดินไปตีครับอืมไอ้ที่นี่ปาแรงจัด โอ้เขาปาแรงเกินทุกคนอ่ะ ถึงเวลาผมก็คือแล้วทุกคนนี่ผมส่ง unit ผมมาละ แล้วผมส่ง builder ไปสองตัวเป็นไงแผนผมอะ ผมไอ้ที่ผมไม่ใช้นะไอ้ปืนไฟเลยเนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยอ่ะเราใช้หน่อยกัน โอ้เอ็นอะไร อ่ะเอาตัวนี้มาเพิ่มเลยแล้วก็ Slinger ครับผมนะ Slinger จำเป็นนะเพราะว่าตัวมันยิงรัวผมนะ ไอตัวข้างบนผมว่ามันยิงช้าเลยเอา <coughs> ปืนอ่ะไอตัวผมแดงๆอ่ะไม่มีความเก่งของแม่งเลย โอ้ยแต่นี้ปาน้องแบ็คได้แถม damage ถือว่าแรงนะตัวนี้ เชี่ยคือปลาแรงชิบหายตัวเนี้ย อ่าผมเรียกมาอีกตัวเลยผมรู้สึกว่ามันแรงดี ไปตอนนี้ฐานคุณกำลังโดนผมตีอยู่ครับ แล้วก็ไม่ขนามือครับโอ้แตกแล้ว ได้พันเก้าไม่ได้สองพันนะอะไรวะไม่ตรงปกเลย มาทน จบเกมทุกครั้งเราต้องมีการอัปเกรด จบเกมทุกครั้งเราต้องมีการอัปเกรดนะผู้ชมครับผมจะอัพ อยู่นี่ละผมจะอัพตัวนี้นั่นเองนะครับโอเคมาดูว่า stat จะโหดแค่ไหนอันเชียว อุ้ยอัพมาเลือดเก้าสิบหก damage สามสิบหกโอ้โหเพิ่มมาหกนะขั้นนี้แล้วก็ขั้นต่อไปใช้ สองพันสองร้อย ถือว่า ไอ้เหี้ยเริ่มแพงแล้วตัวนี้นี่แพงกว่านะไอ้เหี้ยอัพเวล สองแม่งใช้สามแม่งใช้ สามพัน ไอ้นี่ใช้แค่ สองพัน เริ่มผมด่านที่เก้าผมนะเฮ้ยเริ่มได้เยอะเริ่มได้ เอ พี เยอะนะด่านที่เก้า เอ้ยด่านนี้เอ้ยศัตรูไม่ออกมาเอ้ยออกมาแล้วโอ้โหตัวนี้มาตัวแรกเลยไม่ต้องห่วงผมจะเลี้ยงเงินนะผมนะ ผมว่าเลี้ยงไว้ที่เวลสามดีกว่านะผมว่าเวลสี่มันเนี่ยโอ้โหแล้วมันเสกมาสามตัวโอ้โหมีไง noob ไม่ได้เจอกันนาน noob แม่ไม่เจอ noob อ่ะเพิ่งมาเจอด่านเก้าเลยแหละ อ่ะเขาปล่อย noob มาเป็นมารยาทเดี๋ยวผมรอพันหนึ่งก่อน เดี๋ยวเราค่อยเรียก noob มาครับชมอ่ะผมเรียก noob มาแล้ว I am noob ต่อยมันลูก up ห้าร้อยเลย up ห้าร้อยพันเจ็ดแล้วตอนนี้เนี่ยโอ้โหน้องผมเก่งมากตอนนี้ แล้วคือน้องผมเก่งมากโอ้โหแต่ศัตรูมาเยอะมากตอนนี้ เฮ้ยศัตรูวางกำแพงโอ้โหนักดาบมาละนี่ นี่ผมเอามาให้หมดเลย นี่ผมเสกมาหมดด้วยไงนี่ไงทีมผมมาละ โอเคผมต้องใช้ตัวนี้ไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ผมยังมีงบไม่พอสุ่มกาชาเว้ย จริงตัวนี้ผมก็ได้มาจากกาชาแม่งโคตรเกลือไหมทุกคนแบบ ชิแม่งอย่างเกลือ เว้ยเราอัพอันนี้เจ็ดร้อย ไม่เอานักดาบมาก่อนเอานักดาบมาก่อน แล้วดูดิผมผมเดินเรียงมาดีนะเกมนี้ไม่มีตัวตีแบบ เอ โอ อี เดี๋ยวตีทะลุนะโอ้ถ้ามีดีบอกเลยว่าโคตรนรกอะ โอ้โหแล้วนักดาบผมตอนนี้คือเดินเร็วสัสๆเลยครับตอนนี้อ่ะผมเอานี่มาครับผมนะ damage แรง เฮ้ยตันแล้วอ๋อตัน โอ้ผมรู้สึกว่าไอ้ limit unit ต้อง up นะสำคัญมากนะหลังๆเพราะว่าผมเนี่ยต้องการ unit เยอะๆนะแบบว่าจบเกมไวอย่างนี้ ไอ้ builder เรามีสองตัวแล้ว ผมคิดว่าไอ้ตัวถือปืนผมแดงมันก็แรงนะผู้ชมนะเออเดี๋ยวผมรอผมไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวนี้เมื่อไหร่นะ เพราะถ้าที่ผมไปดูมามันจะมีตัวนี้ด้วยผู้ชมนะแต่ว่า ไม่รู้ได้ด่านไหน แล้วก็เรียบร้อยผมแต่ครับผมนะโอ้โห นี่สินะบอลเลอร์โอ้โหได้พันเก้าแล้วไม่ได้น้อยอ่ะเอ้ยอยากได้เยอะๆวันนี้ Let's go ด่านนี้ไม่น่าง่ายโอ้โหเอ้ยบอส โอ้ยเคผมนี่มันบอสใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแล้วดูถือปืนสอง ข้างอย่างนี้ เฮ้ย เป็นเพนเพนบอลเพนเป็นชื่อเพนอะไรวะผมลืมละ Ultimate Paintball น่าจะเป็นเพนบอลแบบร่าง True Form อะ อ่าผมเสกนี่มาก่อนเลย โอ้แล้วคือผมอัพ ไม่รู้จะไหวไหมผมคิดว่าไม่น่าไหวอะถ้าไม่ไหวนี่อาจจะต้องไปฟาร์มนอกรอบก่อนนะ โอ้แล้วศัตรูมาเยอะมากตอนนี้ มันก็เยอะแหละโอเคผมส่ง builder ไปถ่วงเวลาก่อนตอนนี้ ไอ้ builder เนี่ยเขาว่ามันต้องมันมันตัวที่ดีมากชมนะมันมันเปรียบเสมือนแท้งใน Battle Cat อะครับผมมันเป็นแบบตัวแท้งนะที่มัน ถึงแม้มันจะเลือดน้อยกว่าตัว noob นะครับนะ บอกเลย รอไอ้ตัวนี้มาก่อนนะรอมาก่อนแป๊บหนึ่ง ถ้า builder อ่ะผมส่ง builder ไปสามตัวผมจะไปยันก่อนนะนี่จะส่งไปยันก่อน เราจะรอเจ้าเฮ้ย โอ้โหมันยิงไกลมากเฮ้ยมันยิงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงทะลุ โอ้ตกใจว่ายิงทะลุฐานโอ้โหมันยิงทะลุนะผู้ชมเฮ้ยเหมือนยิงทะลุอ่ะ นี่ไง builder ผมตามกำแพง ผมไหวไหมผมไม่ไหวแล้ววะ อ่าผมเสกมาแล้วทุกคนอ่ะผมเสกมาให้หมดเลยอะตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว อัพฐานด้วยเลย โอ้โห ศึกชุลมุนจัดนายส่งนักดาบไปครับผมนะ damage หลักของเราดูดิ builder จะตายแล้ว อ่า ยิงโอ้ยว่าจะยิงบอสไม่ยังเลย โอ้แล้วผมลืมไง โอ้โหเอ้ย เฮ้ยพี่แกหยิบเฮ้ยพี่แกหยิบปืน snipe มา เฮ้ยแม่งมีเจ้าตีแบบสองท่าโอ้โหเรามี เชียร์เรามี missile ยิงโอ้โหงานหนักผมแล้วทุกคน เสียงานหนักผมแล้วเอาตัว Brawler ไป เอา Brawler ไป stun นี่โดน ดูซิบอสจะตึงไหม มาดูกันว่าบอสตึงไหมทุกคน เอาที่เราผมเรียก builder ไปหลายตัวจังวะ นี่แล้วผมเรียกมาเรียก Brawler มารัวๆตอนนี้ Brawler คือ damage หลักของผม เฮ้ยแต่ตัวยืนไม่มีตัวยืนไม่มีเราไม่มีตัวยืนแล้ว โอ้โหบอสถึกมาก เชียบอสยังถึกอ่ะผมอัปเกรดเลย อัปเกรดเลยแล้วก็ยิง อ้าวบอสตายแล้วโอ้โหไม่เก่งเลยนี่หว่านึกว่าจะยากครับไม่ยากเลยอะ easy ว่ะ เฮียโอ้โหมี Brawler แล้วชีวิตกูง่ายขึ้นเลย ไปตกแม่งเลย เฮ้ยอันนี้ในโอตันละโอ้โหตันแล้วทุกคนเวลแปดได้สองพันสามอ๋อยิ่งเล่นเล่นมันยิ่งอัพเยอะใช่ไหม ก็นั่นแหละผู้ชม แล้วตอนนี้คือ โอ้โหมันยิงมันยิงแล้วมันยิงไง แน่นอน max unit ผมก็ตันแล้วเหมือนกัน โอ้ชนะละ อืมชนะแล้วผม โอ้เราได้ brick มาหนึ่งร้อยแล้วก็ได้อุ้ยเจ็ดพันโอ้โหเยอะมากแล้วก็ได้ paintball เอ้ยเพนบอล อ๋อนี่เพนบอลอ๋อไอตัวผมแดงที่ผมแซวมานี่ซึ่ง ตอนนี้ประโยชน์ทีมเรามันก็จะเป็นผมสีฟ้าผมนะเพนบอลใช้เงินซื้อที่อุ้ย โอ้ใช้ brick หนึ่งร้อย แล้วผมมีสองร้อยใช่ไหมเอาผมจัดเลยนี่ได้มาละ ค่าเกรดนะครับอยู่ที่สองพันนะผมก็ อัพไปเลย โอ้ยี่สิบสี่ damage ครับผู้ชมเฮ้ยแต่เราเงินหกพันว่ะ อัพอะไรดีวะตอนนี้ผมอยากอัพนี่ครับผม อัพไปเลยเลือดเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็อัพตัวนี้ด้วยเฮ้ยผมอัพ อัพฐานด้วยผู้ชมนะเออผมจะอัพฐานก่อนฐานสำคัญมาก อัพไปอะไรดีครับตอนนี้ผมต้องการอัพ cooldown ผมนะให้ สั้นลงแล้วก็ โอ้ใช้เงินสี่พันนะดิ อัพผมอัพ โอ้โหสามพัน อัพอะไรก็เหลือนี้อ่ะผมอัพเป็นอันนี้วะเองอัพไปเลยอ่ะ โอเคผู้ชมก็ประมาณนี้สำหรับอ่า The Battle Brick นะครับแล้วก็ประมาณนี้ครับผมเล่น อี พี ละห้า อี พี นะเพราะเนื่องจากว่าเวลาอัดคลิปผมมันเยอะนะตอนนี้ตอนนี้ก็สิบเจ็ดกว่านาทีแล้วนะผู้ชมโอเคก็เช่นเคยผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะผมที่จะว่า คลิปแบบของช่องเรานะผมนะก็ถ้าเกิดว่า เอาไงผมก็ทำต่อที่แบบเนี้ยผมไม่สนว่าคนจะดูหรือไม่ดูนะครับนะมันมีน้องคนนึงคอมเมนต์บอกว่าพี่ไม่ต้องสนใจคนดูหรอกครับผมก็ไม่สนใจอ่ะถ้าคนดูมันไม่ถึงพันอ่ะกูก็ทำต่อนะเพราะว่ามันเป็น เป็นซีรีส์แล้วว่าเออคือแบบผมหาคนไทยเล่นแบบ Battle Brick จบ chapter ทุก chapter ยากมากนะกูก็จะเป็นคนเดียวนี่แหละที่จะเล่นจบทุกด่านให้ได้นะครับแต่ก็มีน้องๆหลายคนที่ เลิกเล่นไปแล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันยากเกินไปแล้วซึ่งผมก็เข้าใจว่ามันยากนะเพราะผมเนี่ยก็ไปหาดูใน YouTube มานะผมว่า หลังๆเนี่ยมันจะมีด่านอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับซึ่ง น่าจะแบบมีคอนเทนต์ทำอีกเยอะนะครับผมโอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ